ฮัลโหลเองมี32แล้วเหรอน้อง
นี่นานแล้วพี่ เนี่ยเอารถเอาอันนี้แหละไว้ขับไปในเมือง
เหรอ มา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 พี่พาไปเข้าแกงปะมา เอามา50ดีกว่า เฮ้ยผมไม่อยู่ เอาพอดีกว่า อยากขับรถแบบไอ้ติ่มปลดล็อกให้หน่อยเออไอ้ติ่มติ่มลงหน่อยติ่ม ติ่มติ่ม
เหมือนว่าพี่
ปะ
ขาอ่อนเลยไงพี่ชาย
พี่ถามไปตอนที่เองอยู่ที่นู่นอะ ที่วัดอะ
เอาว่าไงพี่
เวลาเองขับรถเองขับรถอะไร
ขับรถพรมแดงพี่
พรมแดงเหรอขับคันไหน
ขับรถมาแต่ง
ขับมาแตงเหรอ
ใช่ครับพี่
อืม นั่นก็ตัวลากเลยดิ บายบายมันบอกว่าเองขับรถโหดจัดเลยนะเหมือนกับฮานอะมันพูดอย่างเงี้ยเหมือนฮานเดอะฟาสอะ
เออใช่พี่จริงเลย ยิ่งขับ เปิดเพลงญี่ปุ่นอ่ะ แม่งมาจัด feel แม่งมาจัดอ่ะ
feel มาจัดเลยวะ
เอออะเออร้อยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยนะถ้ามี story นะ ขับมา32ได้ปะลากเออได้ปะ
ได้ไหวเลยแหละคันเมื่อกี้
ได้ อย่ารอดูเลยแหละ แจ้งถามเอาแล้วไอ้รถที่ RX7 ก็คือใครขับใบขับเหรอ
อืมไม่รู้ว่ะพี่จำไม่ได้
อ่ะซิงอะ
มา สภาครับ เอาคนเข้าแก๊งครับ
ครับ
มันเป็นแบบ
ก็ฮูดสูทอะไรพวกนี้ลงทับตัวเดิมหมดเลยไหมครับ
เนี่ยครับใช่ครับมันเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม เคยเห็นแก๊งไหนใส่ไหม
เอาบัตรแก๊งจากใคร
น่าจากผมครับ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ผมไม่แน่ใจอะครับสภา มัน ลองให้นายกดูก่อน
แป๊บนึงนะครับ
แล้วค่อย
โอเคครับเรียบร้อยครับ
โอเค
เหมือน
อย่าลืมใส่
ครับ
เคยมีเดี๋ยวขอ
แท็กแก๊งนะครับ
ครับอันนี้แท็ก NTR อยู่ปะเนี่ย
นับก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีพี่ผมไม่ได้ใส่แท็ก NTR นานละ
อ๋ออ๋อ โอเค เองไปหาพี่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เองเป็น NTR จากไหนแต่ตอนนี้คือเองเป็นคนของ Diamond Head ละไปแล้วปะ
เมื่อกี้จะลงรถทำไมเนี่ยพี่
เอ๊ะ ไม่พี่จะซ่อมไงแต่ว่า <laughs> กล่องซ่อมหมด เองเป็นคนของ Diamond Head แล้วเองก็ไปหาเอา ว่ากฎของ Diamond Head อ่ะมันมีอะไรบ้าง รู้ปะ
มันมีกฎของการเป็นรุ่นใหญ่ด้วยเหรอพี่
มีมันมีอยู่มันไม่คือการเป็นรุ่นใหญ่มันคือกฎของมาเฟีย เฮ้ย มีกล่องซ่อมปะ
มีพี่มี
เองซ่อมเลยอ่ะขับเลยขับไหมพี่ เดี๋ยวพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวไปหาแทงคนแล้วก็ห่อเนาะลองดูแล้วกันว่าผ่านปะ
โอ้ได้เลยได้เลยเอาแก๊งไหนครับพี่
เองอยากจิ้มแก๊งไหนฮะ
ไอ้รักก่อนเลยไหมล่ะ
ได้ไปดิหน้าบ้านไรลักเลย
เฮ้ยบ้าไป หยอกหยอกพี่
อ๋อ อยู่ไดมอนด์เฮดอย่าไปกลัวใครรู้ปะ
ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วนะอยู่ที่นู่นก็ไม่ได้กลัวใครนะ
เออ ต้องอย่างนั้น ไปหน้าธนาคารไอ้ยไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ปะเปลี่ยนชุดก่อนพาไปเปลี่ยนชุด
พี่แล้วมันอยู่เลขอะไรอ่ะ
มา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  เอาสูตรเลยนะ
ใส่แค่เกาะอ๋อสูตรเลยเหรอ
ใส่แค่ ไม่แล้วแต่เองเองอยากใส่
ใส่เกาะดีกว่า
เกาะใช่ไหมเกาะก็จะอยู่ที่58มันก็จะมีน่ะมีอันนี้สูท มีเชิ้ตเอ้ยไม่ใช่สิ มีชุดวอร์มมีฮู้ด แขนสั้น
แล้วมันต้องใช้สีอะไรเนี่ยพี่
สีดำดิ เสื้อนี้เดี๋ยวเป็นโจรได้ด้วย อ๋อ เบอร์ใช่ป่ะเจอยัง โอเคใช่ใช่ครับ
อันนี้เหรอพี่
ส่วนพวกสูตรพวกอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูเอาก็ได้ กูรู้แล้วขับมัดแตงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูถามก่อนเดี๋ยวกูถามก่อน กูจำได้แล้วขับมัดแตง แต่กูถามน้องกูก่อนน่าจะรู้จักอยู่ถ้าขับมัดแตงอ่ะ ฮัลโหลเองขับมัดแตงใช่ปะ
ใช่พี่
เองพอจะจำโจรที่ หัวเขียวๆ ที่ ไอ้ที่งัดรถหายปะ จำได้ปะ ไอ้โจรหัวเขียวๆไอ้ที่งัดรถอ่ะ จำได้ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้
หายสองอันอ่ะ
จำไม่ได้เลยน่าทำเขาไปเยอะจัดไม่ได้จำ
มันน่าจะเป็นประชาชนอ่ะ แต่มันอยู่นี่มันเป็นรุ่นใหญ่ว่ะมันเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่อ่ะหัวหน้าแก๊งไดมอนด์เฮดอ่ะ
พี่กินข้าวหน่อย
ครับพี่เกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบลมึงไปไหนมาเนี่ย
ไม่ตื่นพี่ชาย
เออถ้ามึงลากแล้วมึงไม่ตื่นแบบนึงมึงต้องลากนะรู้ป่ะ
ไม่ผมมาลากถึงจริงๆอะคือผมจะนอนตั้งแต่ บ่ายไอ้นี่กี่โมงแล้วตั้งแต่10 โมงแล้วพี่ผมลากไป3 โมงเฉยเลย
อันนี้โกรธ
ผมจ่ายค่าปรับแล้วนะ
เออกูรู้ค่าปรับมันไม่ปัญหาเว้ยแต่กูอยากให้มึงมา
ขอโทษพี่ขอโทษครับไม่มีแล้วพี่จะไปนอน
มันจ่ายค่าปรับ
ไอ้บอยงานบ้านเสร็จยังหมดยัง ตาม
เข้าไปแค่หลังแรนดำ
พี่เอาไอ้นั่นเข้ามาแล้วนะ มันมาแล้วไอ้นั่นอ่ะไอ้โกแดงอ่ะเดี๋ยวให้มันรายงานตัวแล้วอยากให้มันเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามาเช็คชื่อเช็คชื่อเช็คชื่อเราเช็คชื่อ มาเช็คชื่อเช็คชื่อเช็คชื่อ
มันตั้ม
พี่เกต
ครับว่าไง
เอาเข้าบ้านใครอ่ะพี่โก
เดี๋ยวให้พี่โตเกียวจัดการเลยเดี๋ยวเราพี่โตเกียว ไอ้ตั้ม
พี่ตั้ม
มันบอกว่ามันอ่ะขับรถประมูลนะอยู่นู่นอ่ะขับอะไรรู้ป่ะ
อยู่บ้านหมอนะบ้านหมอ
ขับมาแตงแล้วพี่ก็ถามมาแตงอ่ะมึงจำได้ไหมที่เหมือนจะลากไอ้คาวบาใครหายอ่ะ พี่ถามมันอยู่
ใช่เหรอ ไอ้ผมโดนผมไม่ได้โดนผมโดนกาเซียนไม่ใช่เหรอ
ไปโดน NTR ไงรอบอีกรอบนึงอ่ะ
พี่เกตเพื่อนผมมา
จำไม่ได้
มาเช็คชื่อยังอ่ะครับ
มาแล้วครับเผื่อเป็นอะไรทำไมชอบแตะ
ใส่สุโอ
ไอ้กูอยากไอ้ปกติพี่เกตปกติคนเข้าแก๊งใหม่จะมีตีนะรู้ปะ
ใช่มันมีอยู่แล้วอันนี้เองอยากตีใครเองจิ้มเลยน้อง โก
ไปปล้นไอ้นี่ให้หน่อยดิพวกแก๊งสูตรสีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สีสว่างสว่างอ่ะ
สีแบบสว่างสว่างให้หน่อยดิอยากมีรี่ว่ะ
ไว้อ่ะสีไว้อ่ะ
ฮัลโหลพี่เกตซื้อรถต่อผมปะ
คันไหน
คันเนี้ย
ไม่ซื้อขายเท่าไหร่
ปกติเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ไม่ซื้อหรอก
โอ้คันนี้25 ล้านก็พอแล้ว
โอ้ไม่เอาหรอก ถ้าผมขายไม่ขายพี่ตั้มหรอกขายไปก็ไปแทงกับพี่ต๊อด
อ้าวแม่งแซะว่ะเฮ้ย
มาจับกลุ่มบ้านจับกลุ่มบ้านกันจับกลุ่มบ้าน